หากคุณกำลังประสบปัญหาการฮิลของหมอผู้หญิงตัวนี้อยู่ใช่หรือไม่ เพียงแค่คุณมีไอเทมชิ้นนี้ และทำตามคลิปของเรา คุณก็จะสามารถฮิลได้ทั้งตัวเอง และเพื่อนๆได้อย่างมากมาย ครับ ช่วงนี้ก็สนับสนุนโดยน้ำผึ้งตราหมีขอถือสมอบก เรื่องความสกปรกต้องยกให้เราครับ
ครับก็ลองไปหาทานกันได้นะครับตามร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศนะฮะ
พร้อมฮะ อ่ะเฮียปืนเท่ไหม
ไหนปืนอะไร <laughs> เดี๋ยวนะ ฮัลโหลเอาปืนกลติดคูณเท่าไหร่เนี่ยคูณ12ป่ะเนี่ย
อ่ะ คา15
นี่มันคา15ไม่ใช่
ทำไม
98ฮัลโหล
ทำไมอ่ะเอาเฮียไม่ได้เหรอ
หลักการของมึงคืออะไรมึงทำไปเพื่ออะไร
เจอเคิร์ดกัดกูแน่ อืม อืม ไม่ขนามือพี่หรอกอืม อืมอยู่ไหนเดี๋ยวพี่จะส่องให้อันแน่แน่
เอา
แน่นี่จะกดให้หมดแม็กเลย อืม
ฮิว
ถ้าไม่มีบังเกอร์บังนะตาย
มีชุบมีฮิวมีชุบมีฮิว
โยนเลยโยนโยนโยนเอ้าล้มลงไปอีกแล้วครับหมอ ที่ทำคอนเทนต์กันอยู่หรือเปล่า ที่ล้มนี่มีแต่หมอนะครับ ตัวอื่นไปเกิดหมด
มันคือคอนเทนต์อะไรอ่ะมีแต่หมอล้ม
เออหมอล้มทั้งนั้นเลย โอ้
เอ้ยเอา
อ้าวตุยอะไรวะเนี่ย
ดีดีดีเอาฮิวไป
สามีเคิร์ดกันเฟี้ยวๆขอบคุณครับ ฟาวเมา ต้องไปทางมัน โอ้โอ้โอ้
โอ้ย
มันมืดมนไปหมด
โอ้ยอะไรไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยตรงเนี้ย
ยืนเป็นเพื่อนเลย
ไปแล้วเหรอ
นอนนอนไกลและใกล้ได้พร้อมๆกันนะ เรียกว่าพร้อมเออเก็บไปปีกหนึ่งอืมอืม นั่นมันเคิร์ดกันนะเว้ย
เฮ้ยมีคนอยู่ตรงนี้ ตายซะ เฮ้ย
โยนโยนโยน
มันเนียนอะไรในพุ่ม เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวแปลก
แล้วไอ้หมอ มีใครใกล้ตายไหมครับเดี๋ยวจะส่งยาให้ผมเป็นเด็กส่งยา อุ๊ย
ๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยนอนนอนนอนไม่ผมมานอนโอ้นอนกันเป็นแถบเลย
เกือบตาย ไปช่วยไงดีวะเนี่ย
ปากฝัด
ช่วยได้ไหมมีใครชุบไหมโอเค
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ใช่หมายถึงว่า
เดี๋ยวนอนกันเป็นแถวเลยเนี่ยเอา
มันง่วงมันง่วง คนนี้ก็นอนคนนั้นก็นอน
หมอที่ดีต้องไม่นะ
จะชุบใครก่อนดี
หมอที่ดี เฮ้ยระเบิด
โอ้ย ชุบชุบชุบ
ฮึบ
โดนเปิดด้วยเคิร์ดกัดเดี๋ยวก่อน อืม
อ้อ เออฮือ
ชุบทีพีใบฮัลโหล
ยาไป ใครใกล้ตายเอายาไป บอกเลยใช้ได้เรื่อย
ตื่นขึ้นมา
กัด
ตื่นขึ้นมา <laughs> ไอ้น้องโดนเคิร์ดกันพี่เก็บไปสองว่ะ
เฮ้ย เคิร์ดกันเหรอ
อืมบอกเลยว่ามีประสิทธิภาพสูง
โอ๊ยๆแหลกอะไรเนี่ย
อ้าวล่วง
บุกต่อไป บุกต่อไป ชุบเสร็จแล้วฮีลด้วย
ชุบโอ้โหหมอล่วงสอง แป๊บหนึ่งนะตรงนี้ก็จะเอาตัวไม่รอดอยู่ จบกระนาวเลย เออเออเอออุตส่าห์เป็นหนอนตั้งนาน เดี๋ยวก็เก็บยิงฟรีเลยยิงมันเลยแหมสี่ห้าคน
ไหนอะ ไหนอะ อ้าว อ้าวนี่มายืนเนียน ยืนยิงเนียนมาแล้วจ้ะ ก็ยิงอะไรอะ <chuckles>
เห็นมันวิ่งผ่านไปเมื่อกี้
<chuckles>
ไปไปไปพวกเรา บุกไปตะพูดผิดเลย <laughs> บุกตะลุยแบบไม่หยุดยั้ง โยนยาให้ ท่านกำลังประสบปัญหาอยู่ใช่หรือไม่ อื้อ โอ้เยอะเยอะเยอะยิวให้ตัวเองแป๊บ
ระวังด้วย
โคตรโกงเลย นอกจากฮิวให้เพื่อนแล้วยังฮิวให้ตัวเองได้ด้วย อ้อ โคตรเฟี้ยวท่านกำลังประสบปัญหาอยู่ใช่หรือไม่ โยนโอ้โหโยนยา
โยนยา โยนยา โยนไป
โอ้ยโอ้ยโอ้โยนจนมือนี่หงิกเลย หงิกหงิกงองอ
หยิบได้แล้ว
ชุบไม่ได้นะ ไม่มีมุม อืม ชุบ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  โอ้ที่ชุบมามีแต่หมอ
ชุบคนนี้ก่อน
โยนยาโยนยา ท่านกำลังประสบปัญหาอยู่ใช่หรือไร คุณดีวูฟ เป็นหมอโยนยาอ้าวโยน
โยนไป เอาแต้มเอาแต้ม
อ๋อคูลดาว ขี้โกงไอ้แต้มพุ่งๆนี่คือ <laughs> โยนให้เพื่อนและตัวเอง
ใช่
ที่เกือบตายโถเอากระสุนหมด เอ้ยเติม supply ตรงไหนครับเนี่ย หมดทุกอย่าง
กล่อง ดูรูปกล่องใน map เลยครับ
ลบกล่องไปแมป
ใช่ครับ รู้สึกน่าจะอยู่แถวๆตรงข้างบนนั้นนะ
เออ เซฮัลโหลหน่อย
เบิร์ด
เฮ้ยเดี๋ยว เอ้า
เฮ้ยไม่ตายไม่ตาย
ไอ้ยาลืมเปลี่ยนเป็นออโต้
เขาโดนอะไรตาย
บ้าเอ้ย
อย่าบอกแล้วโดน skill ตายมาแล้ว อื้อ
เออ เต็มเต็ม โดนมีดขว้าง
เอ้าตายอีกแล้ว ล้มกันบ่อยเหลือเกินชุบคนนี้คนนั้นล้ม ไปยาไป เฮ้ยขยันล้มกันจริงๆ
โถมเข้าไปทุกคนโถมเข้าไป โถมสี อีโถม ไอ้หนุ่มโทษทีพี่เคิร์ดกันว่ะ
ลองดูสักหน่อยอ้อมหลังตึก เฮ้ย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 
อะไร
เปล่าไม่มีอะไร
ป้อมใครป้อมเราปะ นี่มันอยู่นี่อยู่นี่
ไปเลยไปเลย
เฮ้ย
ยึด C1 ยึด C1
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ้าว
เฮ้ยเพื่อนเราเข้ามาใน
โอ้ยโอ้ย
C1
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่ตรงนี้เต็มเลย
ลงมาลง
อุ้ยเคิร์ดกันพี่เก็บสองฮัลโหลเอ้ยมันเบคอนอยู่ตรงนี้
ยิงมันดิยิงพังไปข้อมัน
ระเบิด เอาละปากกาด่านสุดท้าย
ต่อไป C2 จ้า
โมกหมดแล้วอะ เยี่ยมเลย
โยนยาโยนเข้าไป เด็กติดยา
โอ้ยยิงไม่ทะลุกระจกไอ้บ้าเอ้ย แตกไปหนึ่ง
อึ๊บ
เฮ้ยเกือบสองแล้วเราอะเออแตกกูเนี่ย
มาแล้วจ้า ยิงไม่เก่งแต่ชุบเก่ง เอาแต้มไว้ก่อน
ไอ้เน้นยิง
จากการยิงจากการชุบเนี่ย
ไม่ ไม่ชุบกันหน่อยเหรอเฮ้ยฮัลโหล
อัน
เฮ้ยเราอยู่ที่เดียวกันนะ
ไหนอะอยู่ไหน
ไม่ใช่หมายถึงเพื่อนผมเนี่ยข้างๆเลยเนี่ยอยู่ที่เดียวกันมันไม่ชุบนะใช่
คนเหรอ
ยิวตัวเองแป๊บ เออกูโดนอีกแล้ว ตัวเดิมเลยหรือ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่ครับยังอยู่ไหมครับอ๋อไปนอนไปด้วยกันโอเค
เกิดใหม่เลย ไปเลย
ลาก่อย
โอ้ยเฮ้ยโดนจากไหนยิงโดนจากไหนยิงโอ้ ไม่ไหวเออ
C2 เข้มเข้ม โอ้เฮีย
เฮ้ย
เฮียอยู่ที่ชุลมุนเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ผมดันป่าไปนู่น
ระวังนะข้างหลัง ตรงนี้เยอะ ฮิวตัวเองก่อน
เฮ้ยบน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  เออด้านบนน่ะชั้นสองมาโดดลงมาหรือยัง
โอ้ยเยอะมากเยอะมาก
ตรงนี้ เพียบไปหมด ถอยดีกว่า ไกลแล้วเว้ยไกลแล้ว จะโถม 4-2
เฮ้ยมีคนวางบีคอนหลวง
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ได้แค่พาควันปะโถ
อ๋อ
เราน่าจะไปเกิดรอบนอกอีกสักหน่อย
เกิดในเลยเกิดในเลย
มันแน่นไป
มีบีคอนหลวง เหมือนบีคอนหลวงจะพังหรือยัง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ยังบีคอนหลวง เกิดได้เรื่อยๆเกิดได้เรื่อยๆไม่จำกัด
โยนโยนโยนเอ้ยเอาเอ้ยอ๋อ victory
ตอรี่จ้าเนี่ยแหละมีหมออย่างเราอะนะทั้งชุบทั้งฮิวน่ะ
ปั๊มแต้มได้ด้วย
ใช่ หากคุณประสบปัญหาเรื่องการฮิวของหมอตัวนี้เพียงแค่ทำตามวิธีของเรา โอเคในคลิปนี้สำหรับใครที่ยังไม่รู้ทริคเล็กๆน้อยๆและชอบเล่นหมอตัวนี้หากคุณประสบปัญหาเรื่องการฮิวเพื่อนและฮิวตัวเองอยู่ใช่หรือไม่และไม่จำเป็นต้องรอ cooldown กล่องยาอันนี้เพียงแค่คุณทำตามวิธีของเรานะครับ ไปที่ loadout ของคุณ แล้วมาที่ class gadget ตรงนี้ แล้วเปลี่ยนจากกล่องยาหรือกล่องกระสุนให้เป็น med kit นะครับหรือซองยาตัวนี้เพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถฮิวตัวเองและฮิวเพื่อนๆได้อย่างง่ายดายโดยที่ไม่ต้องรอ cooldown หรือไปเสี่ยงโยนให้เพื่อนจากระยะใกล้ๆเพราะซองยา med kit อันนี้สามารถฮิวเพื่อนโดยการโยนจากไกลๆได้และสามารถหลบไปฮิวตัวเองได้ด้วยสำหรับในวันนี้ทริคเล็กๆน้อยๆก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับก่อนจะจากกันไป ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราเลยนะครับคุณหนมนะ
ครับก็ก่อนจากกันไปนะครับผมฝากบริษัทรีดไถไฟแนนซ์ด้วยนะครับไม่ว่าจะบ้านจะรถนะครับก็เหลือแค่หลักสตางค์ในพริบตาครับผม
ครับผมก็ลองไปใช้บริการกันได้นะครับผมโอเคครับก่อนจะจากกันไปนะครับผมมือว่างๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ